การนิเทศภายในระดับปฐมวัย โรงเรียนวัดดีหลวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 วันจันทร์ที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ว่าที่ร้อยเอกสินสมุทรคงยอด ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดีหลวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 ได้นิเทศการจัดประสบการณ์เรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นอนุบาลปีที่ 3 โดยครูปฐมวัยได้จัดประสบการณ์เรียนรู้ หน่วยวันลอยกระทง ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับวันลอยกระทง กิจกรรมเคลื่อนไหว และจังหวะ ผ่านกิจกรรมรำวงประกอบเพลงวันลอยกระทง และกิจกรรมสร้างสรรค์ระบายสีใบงานวันลอยกระทง และตัดตกแต่งเป็นกระทง ทั้งนี้เด็กประถมวัยโรงเรียนวัดดีหลวง ได้รับประสบการณ์การเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัย เป็นไปตามจุดประสงค์การเรียนรู้ และหลักคิดที่ว่าเรียนดีมีคุณธรรม